คุณกำลังฟัง Thairath Podcast เราคุยทุกเรื่องที่คุณอยากรู้ How to รัก รักอย่างไรที่จะใช้หัวและใจไปพร้อมๆกันกับดีเจพี่อ้อย นภาพร สวัสดีค่ะ ได้เวลาเจอกันใน How to รักกับ ดีเจพี่อ้อยนะคะ รักยังไงที่เราจะใช้หัวและใจไปพร้อมๆกัน เผลอแป๊บเดียว เราเข้าสู่กลางปีกันแล้วนะคะ ครึ่งปีหลัง อะไรก็ตามที่ครึ่งปีแรกรู้สึกมันยากเย็นเหลือเกินกว่าจะผ่านมาได้มันแบบโอ้โหสาหัส ขอให้ครึ่งปีหลังเบาลง แล้วก็เจอสิ่งที่ง่ายๆขึ้นบ้าง รวมไปถึงเรื่องของสุขภาพด้วยนะคะ ฝนฟ้าตกทุกวันเลย ยังไงก็ตามอยู่กับฝนแบบที่เข้าใจฝน แล้วก็เข้าใจตัวเองว่า เอ๊ะ ถ้าอากาศแบบนี้ต้องดูแลตัวเองแบบไหน เดินทางยังไง และที่สำคัญเรื่องของโควิดก็ยังไม่ได้หายไปซะทีเดียวนะคะ มีปัญหาเรื่องของใจคุยกันทางนี้ มีปัญหาเรื่องของร่างกาย อย่าลืมดูแลตัวเองและปรึกษาคุณหมอกันละกัน วันนี้มีปัญหาเรื่องของใจที่มีคำถามที่ฝากเข้ามา เวลาอ่านคำถามของหลายๆคนที่ส่งเข้ามาค่ะ เยอะเลยที่ชอบถามว่าหนูโง่ไหมคะ หนูโง่ใช่ไหม อ่ะ พี่อ้อยยืนยันอีกครั้งหนึ่งในเรื่องความรักไม่มีใครโง่ มันมีแค่ยอมหรือไม่ยอม และก็เป็นสิ่งที่มันมักจะเกิดขึ้นเสมอค่ะ เรื่องคนอื่นเก่งกาจบอกแล้วตายอนาถเรื่องตัวเองทั้งนั้น ไม่เกี่ยวกับโง่นะ มันเกี่ยวกับการที่เมื่อไหร่ก็ตามที่เอาใจลงไปเล่นปั๊บ หลายสิ่งหลายอย่างที่ควรทำแล้วเราไม่อยากทำไงคะ ให้คำปรึกษาคนอื่นเลยง่าย แล้วก็จะตายอนาถแล้วรู้สึกว่าถ้าฉันเองฉันก็ทำไม่ค่อยได้เหมือนกัน แต่อย่างน้อยทำไม่ได้ในวันนี้ไม่ได้แปลว่าอนาคตทำไม่ได้ เรามาฟังคำถามนี้ดู สวัสดีค่ะพี่อ้อยและ How to รัก หนูชื่ออ้อนค่ะ อ้อนมีปัญหาอยากให้พี่อ้อยช่วยหน่อย อ้อนปรึกษาคนรอบตัว มีแต่คนบอกว่าอ้อนโง่และให้เลิกยุ่งกับผู้ชายคนนี้ น้องอ้อนอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีค่ะ ไม่เคยมีแฟนเลย แต่ตอนนี้อ้อนมีผู้ชายคนหนึ่งเข้ามาในชีวิต เขาอายุมากกว่าอ้อนรอบหนึ่ง แล้วก็ด้วยความที่อ้อนทำงานเป็นประสานงาน ควบตำแหน่งแอดมินในบริษัท พี่คนนี้เขาเป็นหัวหน้าช่างประจำออฟฟิศ ทำให้อ้อนและเขามีการติดต่อสื่อสารกันบ่อยๆ อะไรเสียอะไรจะซ่อม อ้อนจะเป็นคนประสานงานให้ จนหลังๆ เวลาที่พี่เขาขึ้นมาซ่อม ก็จะมีขนมติดไม้ติดมือเล็กน้อยมาฝากอ้อน ชอบพูดหยอกให้อ้อนเขิน ชมอ้อนว่าน่ารักอย่างนั้นอย่างนี้ จนตอนนี้เขายอมรับกับอ้อนเต็มตัวแล้วค่ะว่าเขาชอบ แต่อ้อนยังไม่ได้ตกลงที่จะคบกับเขานะคะ มันเหมือนเรายังไม่ได้ชอบเขามากขนาดนั้น แต่ก็รู้สึกดีที่ได้พูดคุยกับเขา เดี๋ยวนะน้องอ้อนอายุ ยี่สิบเจ็ด เขาโหมากกว่าเราหนึ่งรอบ ตอนนี้เขาก็ต้องประมาณเกือบสี่สิบแล้วเนาะ พี่เขาเป็นคนดูซื่อๆ เขาเคยเล่าให้อ้อนฟังว่าเขาเคยแต่งงานมาแล้ว มีลูกสองคน แล้วก็เลิกกับภรรยาไปได้เกือบสามปี ตอนนี้เนี่ยเขาก็เลยเช่าห้องอยู่คนเดียว แต่ต้องส่งเสียลูก แล้วก็ต้องโอนเงินให้กับทางบ้าน ภาระค่อนข้างเยอะ เขาเคยถามอ้อนว่ารังเกียจไหมที่จะคุยกับเขา คือถ้าตัดเรื่องภาระของพี่เขาอ้อนก็ชอบที่จะคุยกับเขานะคะเพราะเขาคุยสนุกชอบเล่าเรื่องแปลกๆที่อ้อนไม่ค่อยรู้ให้อ้อนฟังซึ่งเราคุยกันมาหลายเดือนมันก็มีเรื่องราวดีๆเยอะมากในขณะที่ได้คุยกันแต่ก็มีหลายช่วงเหมือนกันที่พี่เขาบ่นถึงภาระที่เขาต้องเจอซึ่งเราก็ไม่ได้คิดอะไรก็ถือว่ารับฟังคนที่เขากำลังมีปัญหาชีวิตก็แล้วกันถือว่าทำบุญซึ่งหลังจากที่เราคุยกันบ่อยๆพี่เขาก็มักจะชวนอ้อนไปทานอาหารในตอนเย็นด้วยความที่เรารับรู้ถึงภาระ จะให้เขาเลี้ยงเราก็ใช่เรื่องเวลาไปไหนด้วยกันอ้อนก็จะบอกเลยว่าพี่ไม่ต้องออกให้อ้อนนะซึ่งมันก็มีบ้างที่พี่เขาพยายามจะเลี้ยงเล็กๆน้อยๆแต่อ้อนก็ไม่อยากจะไปเป็นภาระเขาเพิ่มดังนั้นก็เลยปฏิเสธหรือไม่ถ้าช่วงไหนที่เขาดูลำบากบางทีเราก็เลี้ยงเขาก็มีค่ะ ช่วง สองสาม เดือนที่ผ่านมาด้วยความที่พี่เขาเล่าให้ฟังว่าลูกๆเปิดเรียนแล้วเขาต้องส่งเสียให้ลูกก็เลยทำให้พี่เขาเริ่มชักหน้าไม่ถึงหลัง สองสาม เดือนนี้พี่เขาจะขอหยิบยืมเงินอ้อนบ้างบอกตรงๆนะคะพี่อ้อนก็ไม่ใช่คนที่มีตังอะไรและตอนแรกอ้อนก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะไว้ใจได้หรือเปล่าแต่พอเราตัดใจให้ยืมพี่เขาก็คืนตรงเวลาทุกครั้งอ้อนก็เลยเริ่มที่จะเชื่อใจและให้พี่เขายืมเงินเพราะสงสารเขามากจริงๆช่วงเดือนแรกๆเขาก็ยืมแค่เดือนละสองครั้งหลังๆเริ่มถี่ค่ะและก็รวบยอดคืนทุกสิ้นเดือนมันก็เลยทำให้บางทีเราก็มีช็อตบ้างเพราะเงินที่เราจะใช้หมุนเราดันเอาไปให้พี่เขายืมคราวนี้ด้วยความที่เพื่อนที่ออฟฟิศอ้อนจับสังเกตเก่งเพราะว่าตอนนี้อ้อนเริ่มเปลี่ยนไปแต่ก่อนใครชวนไปกินอะไรซื้ออะไรอ้อนไม่เคยขัดหลังๆเราเริ่มอิดออดเพื่อนสนิทที่ออฟฟิศก็เริ่มซักไซ้อ้อมก็เลยตัดรำคาญเล่าให้ฟังปรากฏว่าเพื่อนด่าอ้อนยับเลยค่ะพี่บอกว่าอ้อนโง่ผู้ชายมันหวังให้เราเป็น เอ ที เอ็ม หรือเปล่านะคะหวังเงินของเราบ้างซึ่งอ้อนก็อธิบายว่าเราเห็นใจเขาจริงๆนะและทุกครั้งที่ยืมเขาก็คืนตรงเพื่อนก็บอกว่าสักวันระวังจะโดนเชิดเงินหนีอ้อนรู้สึกว่าเพื่อนที่ออฟฟิศดูอคติไปหรือเปล่าก็เลยลองไปถามเพื่อนกลุ่มอื่นที่ไม่ได้ทำงานด้วยกันดูบ้างเพื่อนก็บอกว่าอ้อนเปย์เก่งตังไม่มีจะกินยังเอาไปให้ผู้ชายอีกซึ่งความจริงเขาพูดแรงกว่านี้นะคะตอนนั้นที่เราให้เราเห็นใจเขาจริงๆนะคะพี่อ้อยเพราะอ้อนคุยกับเขาทุกวันเราเห็นกิจวัตรของเขาว่ามันลำบากจริงๆเราเลยให้ยืมแต่ก็พูดยากเพราะใครไม่เจอแบบอ้อนอาจจะไม่เข้าใจอ้อนก็เลยไปปรึกษารุ่นพี่ที่สนิททุกคนบอกเหมือนกันว่าอ้อนใจดีเกินไประวังจะถูกหลอกเอาง่ายๆซึ่งพอทุกคนพูดไปในแนวเดียวกันอ้อนก็เลยรู้สึกไม่มั่นใจว่าสิ่งที่เราช่วยเหลือคนคนหนึ่งที่กำลังตกทุกข์ได้ยากมันเป็นเรื่องไม่ดีจริงๆหรือยิ่งบอกแบบนี้ทุกคนก็เลยบอกว่าอ้อนห่างจากผู้ชายคนนี้เถอะแต่สำหรับอ้อนมันไม่ค่อยมีเหตุผลสักเท่าไหร่ พี่อ้อยล่ะคะคิดว่าอ้อนดูเป็นคนเชื่อคนง่ายเป็นคนโง่แบบที่เพื่อนอ้อนบอกหรือเปล่า หรืออ้อนควรจะทำยังไงดีกับสถานการณ์แบบนี้รบกวนพี่อ้อยช่วยตอบคำถามอ้อนหน่อยนะคะ ค่ะ ยินดีที่สุดเลยแต่น้องอ้อนอย่ามองโลกในแง่ดีจนลืมว่าการมองโลกในแง่ความเป็นจริงคืออะไรนะคะพี่อ้อยย้ำอีกทีนะไม่เกี่ยวกับโง่ไม่โง่มันอยู่แค่ยอมหรือไม่ยอมตอนนี้เนี่ยน้องอ้อนกำลังมีใจให้เขาพี่อ้อยว่า น้องเลยปักอกปักใจกับทุกสิ่งที่เขาบอกจนเหมือนกำลังหลอกตัวเองนะน้องลองทำใจกลางๆแล้วลองคิดตามสิ่งที่พี่อ้อยบอกนะคะยังไม่ต้องเชื่อก็ได้นะ อ่ะอันหนึ่งเขาอยู่ในตำแหน่งหัวหน้างานเป็นหัวหน้าช่างจริงๆเขาควรมีรายได้ระดับไหนคะเมื่อเทียบกับเรา คนรักกันช่วยกันได้นะแต่อย่าช่วยจนเขาอ่อนแอแค่แบมือขอน้องอ้อนเป็นรุ่นน้องเขาตั้งกี่ปีการมาขอเงินรุ่นน้องที่อายุแค่นี้อายุงานแค่นี้พูดตรงๆเขาไม่เขินหรอ ผู้ชายที่รักศักดิ์ศรีของตัวเองที่สุดถ้าเขารักใครเขายิ่งต้องแสดงออกถึงภาวะผู้นำเพื่อโชว์ให้เห็นว่าถ้าวันหนึ่งเราเป็นครอบครัวเดียวกันน้องจะสามารถฝากชีวิตและอนาคตไว้ที่เขาได้ใครจะกล้าด้อยค่าตัวเองมาแบมือขอเงินรุ่นน้องหรือขอเงินจากผู้หญิงที่เขากำลังจีบ อ่ะลองคิดดีๆ หรือแม้แต่ถ้าน้องอยากจะช่วยใคร ยังไงก็ต้องไม่เดือดร้อนต่อตัวเองค่ะเหมือนประโยคที่พี่ได้ยินมาตั้งแต่เด็กๆอย่าเอ็นดูเขาจนเอ็นเราขาดการดูแลตัวเองได้เป็นเรื่องปกติดูแลคนอื่นได้เป็นเรื่องของความภาคภูมิใจแต่ถ้าน้องให้มากไปจนตัวเองเริ่มลำบากพี่ว่าไม่ถูกละ งานที่เราต้องใช้ความสามารถทั้งแรงกายแรงใจแลกเงินมาได้กลับไม่สามารถหาความสุขจากเงินนั้นได้เพราะมัวแต่ช่วยเขามันใช่หรือน้องและต้องช่วยไปถึงเมื่อไหร่ ยิ่งให้เขายิ่งกลับไม่ค่อยเกรงใจไม่เขินอายใดๆพี่ว่าผิดปกติแล้วนะ พ่อแม่เราให้เลือดเนื้อและชีวิตน้องดูแลท่านดีแค่ไหนล่ะน้องตอบแทนท่านแล้วหรือยังท่านจะรู้สึกยังไงเมื่อลูกสาวที่ท่านรักดูลำบากลำบนใช้ชีวิตยากๆเพราะเอาเงินไปแบ่งผู้ชายคนหนึ่งใช้แบบไร้สติ เงินทองกับเรื่องของหัวใจค่ะมันมักเกี่ยวโยงกันน้องอ้อนบางคนเขาถือด้วยซ้ำความสัมพันธ์ที่ยาวนานไม่ควรถูกทำให้พังพินาศด้วยปัญหาเงินเงินทองทอง เห็นเขาลำบากอยากช่วยลองช่วยรูปแบบอื่นได้ไหมล่ะให้กำลังใจให้วิธีการให้คำปรึกษาเอ๊ะพี่คะหรือเราจะหาเงินเพิ่มได้ยังไงบ้างนะนี่ขนาดพูดแบบนี้พี่ยังเขินแทนผู้ชายคนนั้นเลยอ่ะเขาอายุมากกว่าเราเป็นรอบๆเขาจะไม่รู้วิธีทำมาหากินเลยหรือ ความรักไม่ได้ทำให้ใครตาบอดนะคะแต่อาจทำให้เรามองแต่สิ่งที่เราอยากมองอ่ะน้องอ้อนบางคนสัญญาณอันตรายดังลั่นเรานั่นแหละที่แกล้งฟังไม่ได้ยินถ้าอ้อนสนใจผู้ชายคนนี้จริงอ้อนไม่อยากรู้หรอคะว่าเขาเป็นคนดีพอที่จะให้น้องเลือกเป็นคู่ชีวิตไหม ลองพิสูจน์ก็ได้ ลองไม่ให้ดูค่ะ เดี๋ยวก็รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นบ้าง ปฏิเสธอย่างอ่อนโยน พี่คะ รอบนี้ไม่ไหวจริงๆ ตอนนี้อ้อนมีปัญหาที่บ้าน ถ้าเดือนนี้ตึงมือเนี่ย เดือนต่อไปอ่ะ อ้อนอาจจะต้องรบกวนพี่บ้างแล้วล่ะ ลองสร้างโจทย์เพื่อทำให้เรารู้จักเขามากขึ้น เดี๋ยววันหนึ่งน้องก็จะรู้ค่ะว่า ตกลงเรามีค่าหรือแค่มีประโยชน์ คือไม่ได้บอกให้น้องต้องมองโลกแง่ร้ายนะ แต่ทุกสิ่งเกิดขึ้นได้ค่ะ โดยเฉพาะวิธีที่ผู้ชายดีๆเขาไม่ค่อยทำกัน จีบรุ่นน้อง ขอยืมเงินรุ่นน้อง ประหลาดไปหน่อยพี่ว่า อีกอย่างน้องบอกเห็นใจเขาเลยไม่กล้าปฏิเสธเขา แต่กลับเอาเรื่องของเขาไปปรึกษาคนนู้นคนนี้ พี่อ้อยว่าก็เป็นวิธีที่ใจร้ายนะพี่ว่า คือปรึกษาพี่อ้อยนะไม่เป็นไร เพราะพี่อยู่ไกล ไกลเกินกว่าจะมีผลอะไรต่อน้องและต่อเขา แต่ถ้าเกิดน้องเอาเรื่องเนี้ยไปปรึกษาคนนั้นคนนี้ในออฟฟิศ คนอื่นจะมองเขาแบบไหนคะ วิธีการนี้ไม่น่าใช่ วิธีที่จะแสดงออกว่าน้องเห็นใจเขา เอาตรงๆนะ ปฏิเสธไม่ให้เงินนะ ยังดูใจร้ายน้อยกว่านี้เลยอะ น้องดันเอาเขาไปพูดกับคนนั้นคนนี้ แม้ว่าเจตนาไม่ได้จะหมายถึงการประจานน่ะนะคะ แต่แค่ขอคำปรึกษา แต่มันก็บอกไม่ได้หรอกค่ะว่าต่อให้ไม่เจตนาก็มีคนตีความแบบนั้นได้ ตอนนี้คนคงมองเขาแปลกๆไปแล้วอะ น้องอ้อนเคยถามตัวเองไหม ถ้าอ้อนไม่ช่วยเขา เขาดูแลชีวิตของเขายังไงอะคะ เราคือคนเดียวที่อุ้มเขาอยู่หรือ เขามีคนอื่นอีกไหม และอย่าลืมนะ อ้อนเพิ่งมาเจอกับเขา ก่อนเจอเราเขาอยู่ยังไง อ่า ลองถามตัวเองดูค่ะ เวลารักใคร อย่าเพิ่งคิดว่าฉันเนี่ยต้องเป็นคนที่สามารถจะโอบอุ้ม เป็นคนที่เป็นผู้หญิงกู้โลก และฉันจะสามารถทำให้ชีวิตของเธอดีขึ้น ใจเย็นๆค่ะอ้อน ค่อยๆดูกันไป คนเราพี่อ้อยย้ำอีกที รักกันช่วยกันได้ แต่อย่าช่วยจนรู้สึกว่าอีกคนหนึ่งเริ่มเคยตัว น้องอ้อนบอกว่ารู้สึกไม่มั่นใจว่าสิ่งที่เราช่วยเหลือคนคนหนึ่งที่กำลังตกทุกข์ได้ยาก มันเป็นเรื่องไม่ดีจริงๆหรือ น้องมองผิดประเด็น ช่วยคนอื่นคือเรื่องดี แต่ที่สำคัญคนคนนั้นต้องน่าช่วยด้วยนะคะ คนคนนั้นน่าช่วยแค่ไหน เขาดูแลตัวเองไม่ได้ หรือแค่เอาความรักและความมีน้ำใจของเรามาเอาเปรียบเรา เพื่อนๆพี่ๆที่น้องไปปรึกษา เขารักน้องอ้อน เขาถึงเตือน ถ้าเขาไม่รักน้องซะหน่อยนะ คงปล่อยน้องไปอ่ะ จะไปโดนหลอกที่ไหน จะขึ้นเขาลงห้วยยังไงเขาคงปล่อย น้องกำลังมองคนที่หวังดีด้วยแง่ร้าย แต่กำลังมองคนที่อาจจะร้ายในแง่ดี เราลองมองในแง่ความจริงแล้วกันค่ะ ไม่ต้องมองลบ ไม่ต้องมองบวก จะช่วยใคร ต้องอย่าใจร้ายกับตัวเอง จะช่วยคนที่ว่ายน้ำไม่ได้ น้องก็ต้องว่ายน้ำให้แข็งกว่า หรือต้องดูด้วยนะคะว่า ตกลงเขาว่ายน้ำไม่เป็น หรือแค่เห็นแก่ตัว พี่อ้อยถึงตั้งชื่อ Podcast นี้ว่า How to รัก รักยังไงที่เราจะใช้หัวและใจไปพร้อมๆกัน บางคนใช้ใจนำหน้า จนลืมไปว่าสติอยู่ไหน สติอยู่ไหน ยังอยากให้เขายืมก็ต้องขอให้ยืมได้จ้ะแต่ตัวเองอย่าลำบาก มันลำบากเกินไปค่ะอ้อนและที่สุดแล้วไม่ว่าเราจะช่วยเขาขนาดไหน เขาก็คงต้องหาวิธีในการที่จะดูแลปกป้องตัวเองด้วยเช่นเดียวกันเขาอายุเยอะกว่าน้องมีครอบครัวทั้งที่อ้อนนี่คือความรักครั้งแรกด้วยซ้ำความรักครั้งแรกที่มันอาจจะหอมหวานกว่าปกติใช้สติเยอะๆนะคะมีอะไรเราคุยกันได้เสมอและตอนนี้ถ้าเป็นไปได้นอกเหนือจากการลองหยุดให้เงินเขาลองหยุดเอาเขาไปปรึกษาคนรอบตัวในออฟฟิศเพราะตอนนี้ต่อให้ไม่เจตนาแต่คนคงมองเขาแปลกไปแล้วล่ะค่ะนะขอบคุณค่ะใน How to รักเราจะได้เรียนรู้วิธีคิดจากชีวิตของหลายๆคนตรงนี้ขอบคุณอีกครั้งที่ไว้วางใจพี่อ้อยนะคะและเล่าเรื่องนู้นเรื่องนี้ให้ฟังเป็นคนที่ฟังกันได้เสมอไม่ว่าจะเจออะไรหรือแม้แต่ใครที่ฟัง Podcast แล้วมีความคิดเห็นอยากแสดงความคิดเห็นอาจจะเห็นด้วยอาจจะรู้สึกว่าหนูมีอีกวิธีค่ะพี่อ้อยคะเอาไปแบ่งให้น้องเขาลองไปใช้ดูได้ส่งเข้ามาได้ในอีเมลนะคะ how to รัก podcast at gmail dot com แล้วเจอกันใหม่ใน อี พี ต่อไปสวัสดีค่ะ How to รัก รักอย่างไรที่จะใช้หัวและใจไปพร้อมๆกันกับดีเจพี่อ้อย นภาพร